เอาแล้วครับลูกโต้ของเชียงรายล้านนาสอดลูกนี้มาครับ ไม่ล้ำด้วยครับไม่มีลูกจิ้วนี่ go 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 เรียบร้อยเชียงรายล้านนานะครับบุกมานำ1เอาแล้วก็โอ้โหดูจังหวะให้ลูกนี้ครับไม่ล้ำหน้าด้วยเลยครับ แล้วหลุดเดี่ยวดวลกับ วิชิตชัยรักษาก็ใส่สกอร์เลยครับสำหรับเชียร์ออนซีทาสกัดไม่ได้อย่างมาเข้าทางเชียงรายล้านนาแล้วให้มา 1-2 ให้มา 1-2 ลูกนี้แล้วก็ยิงลูกนี้โก โก้โก้โก้ เชียงรายล้านนาครับ บุกมานำ2-0เลยครับโอ้โห คนบุก มานำแบบนี้เหมือนจะช็อตไปดื้อๆเลยครับ โอ้โหจังหวะเล่นพลาดกันแล้วก็ 1-2 จังหวะเข้าทำแบบสุดสวยเลยครับ โอ้โห เป็น พิชานนท์ศิริพงษ์อินตะ เปิดลูกนี้มาเอาเลยครับเข้าทางสรันสีเดชสรันยิงลูกนี้ก็ติดแนวรับของเชียงรายล้านนาครับเอาเลยครับได้ขึ้นมาครับได้กดลูกนี้ go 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 เรียบร้อย โลกสีแม่ใจนะครับได้ประตูตามมา1-2นะครับจากที่ต้องการนะครับมาในเวลาที่ถูกใจเลยครับต้องชมสรันศรีเดชนะครับจังหวะนี้ครับ เจ้าตัวยิงจังหวะแรกแล้วไปติดแนวรับของเชียงรายล้านนาครับ แล้วก็จังหวะสอดขึ้นมาของพิชนนท์ จันหลวงเลยครับกดลูกนี้ใจต้องการ3แต้มแล้วครับเร่งเกมเลยครับ ให้มาที่อารีขึ้นเกมมาแล้วครับพิษณุศักดิ์เปิดลูกนี้มาแล้วตวัดยิงเอาเลยครับลูกนี้ยิงเลยเรียบร้อย go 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 เรียบร้อยครับ เป็นไฮพิกีครับ โอ้โห จังหวะเปิดไม่ดีนะครับต้องชมอิมานกาบี้แล้วพยายามตีลังกายิงไปโดนทศพรแข่งขันเลยครับ แล้วต้องชมไฮพิกีครับ เล่นสั้นๆกันพิษณุศักดิ์กับสรันเล่นสั้นๆครับเปิดทอดมาได้บงนี่ซับเลยเรียบร้อย go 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 และก็เป็นอา รี เป็นพิษณุศักดิ์เปิดมาแล้วก็เป็น พิชนนท์แล้วครับโป่งลูกนี้ผู้สาประตูปัดมาแล้วก็เป็นอาลีตามซ้ำไปแล้วครับ ก็ดูจะไม่เร่งเลยครับโอ้โห20ไม่ถึง20นาทียิง2ประตูเอาครับเอาเลยครับเข้าทางไอ้วิกกี้จริงนี่เรียบร้อย go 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 ไม่ใช่ไฮบีกี้ครับขออภัยด้วยครับเป็นพิษณุศักดิ์ชื่นบัวอินยิงลูกนี้แบบเหนือชั้นจริงๆครับ ดูจังหวะภาพช้าเลยครับ โมโอ้โหสกัดมาแล้วมันโดนผู้เล่นตัวเองนะครับแล้วก็เข้าทางพิษณุศักดิ์ชื่น บัวอินนะครับ
ที่ ให้จังหวะนี้ลีออนกระชากหายครับลีออนไปแล้วครับแล้วเปิดมาโดนไม่เต็มเท้าลีออนยังได้อยู่จังหวะเบียดกันลีออนเปิดด้วยซ้ายโค้งมาจังหวะนี้แล้วโบงโอ้โหโบงขึ้นแล้วอย่ายิงโอ้โหเป็นประตูครับ มาแล้วพุทธิพงษ์บุญยอดฮะ จากการพยายามของลีออนครับเอาวิ่งไปชนผู้ตัดสินเอางงๆฮะ ยิงเข้าไปครับด้วยซ้ายครับพุทธิพงษ์บุญยอดครับ จากการเปิดด้วยซ้ายครับ
จ่ายมาภูฟ้าโดนเพชรแล้วโอ้โหยังเอาตัวไม่ได้ครับภูฟ้าแล้วพาบอลขึ้นมาไหลต่อมาทางซ้ายเป็นธนาดล แล้วล็อกไหม แต่งเหลี่ยมนี้แล้วยิงไปแล้วเป็นฉัตรชัยแล้วครับ โอ้โหไป ลังเลว่าจะยิงจะจ่ายธนาดลแล้วสุดท้ายเป็นฉัตรชัยเน่าจิตครับยิงดูว่าช้ากันเลยครับเนี่ยจังหวะกลางสนามเนี่ยโดนลุม2คนภูฟ้าพลิกออกมาเฉยเลยครับแล้วก็กระชากพาบอลมา ไหลต่อมาเนี่ยเป็นธนดลแล้วครับ ที่หลุดมาแล้ว แต่ง เข้ามาในกรอบเนี่ยล็อกหนึ่งทีจะพยายามล็อกเข้าซ้ายแล้วครับแล้วก็เป็นฉัตรชัยเน่าจิตนะครับยิงด้วยซ้ายเข้าไป อุตรดิตถ์ขึ้นนำ1-0ครับ
นะครับคมสันยังไงครับ อ้อมหลังไปแล้วลาเชน เปิดลอยๆมาลุยโอ้ โดนแล้ว
ธงชัยเปิดมาให้ทางอาทิตย์สุธาเพชรอาทิตย์จ่ายให้ทางเจ้าโลมาโลมาจับเข้าซ้ายยังไงโลมายังไงโลมาเปิดซ้ายโค้งๆไปตรงนี้มายังปัดไว้ได้แถวสองพิษณุโลกอีกโกล พิษณุโลก FC ได้ประตูขึ้นนะครับมาชมจังหวะภาพช้าเป็นทางเจ้าโรมาเปิดไปแล้วก็ผู้รักษาประตูปัดออกมาเข้าทางจิรชัยยิงด้วยซ้ายเน้นๆเสียบตะข่ายเลย เป็นจังหวะ1-0นะครับของทางพิษณุโลกที่สุนทรพิษ อาทิตย์ยกแปะทางจิรชัยและดาดกจิรชัยเข้าขวาจิรชัยเปิดเข้าไปตรงนี้ลาทาดกโก พิษณุโลกขึ้นนำไป2-0นะ เป็นทางอาทิตย์สุนทรพิษนะยกไปให้กับทางจิรชัยเปิดมาแล้วก็เป็นทางนาธานโฉบบอลเข้าเสาสองไปฮะ เป็นจังหวะขึ้นนำมาที่ทางมาชนะสับกรอกสวยมาชนะบอกมาแล้วจ้ะมาชนะบอกมาแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าชนะแล้วมาชนะตีรถเปล่าว่ะมาชนะเอ้มาชนะสับ2ที่3ที่4ที่มาชนะเลยอ้าวยิงประตูตัวเองเอ้าอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้จังหวะนี้3-0นะพิษณุโลกเอ้ยจังหวะพาช้าตัวนี้มาเชน่าสับซ้ายสับขวาสับหน้าสับหลังสับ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 ได้แล้วก็ยิงด้วยซ้ายรวบครับเสาแรกครับโอ้โห เป็นถึงทางศิรชัดหนึ่งเข้าขวาศิรชัดยิงแล้วดิ โก พิษณุโลกขึ้นนำ4-0นะฮะนี่ฮะ คือทางเจ้าโจอี้อ่อนโจอี้ออกบอลให้ทางศิรชัดล็อกเข้าขวาหนึ่งทีย้องลองแล้วก็ยิงบอลมันตกพื้นแล้วก็เสียบเสาแรกเข้าไปแล้ว เป็นจังหวะ4-0ของทางพิษณุโลกลงครับแล้วก็เป็นทางจ่าแซมครับอภิสิทธิ์ประคองพันธ์ลงฮะ 4-0 นะ แล้วก็เป็น4-1เลยครับโอ้โหทั้งหมดจังหวะนี้บอลมันก็ลุกกลิกกุกกิ๊กกุกกิ๊กโดนนะจังหวะนี้ครับบอลลอยโด่งมาแล้วก็บอลมันโดนหลังนะบอลมาเข้าทางแล้วก็
ทีมสโมสรกำแพงเพชร ได้ประตูไล่ขึ้นมา
เตะ โอ้โห
1-4 จากผู้เล่นหมายเลข
มา
13 อธิพัฒน์แสงประกาย
4-1ฮะสมประสงค์มาสมประสงค์มาสมประสงค์สมประสงค์ออกบอลทางอาทิตย์สุนทรเพชรอาทิตย์ โก โก พิษณุโลกขึ้นนำ5-1ครับจากการยิงของอาทิตย์สุนทรพิษครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นทางสมประสงค์ครับตัดบอลไม่จากกลางสนามแล้วรอจังหวะถึงทางอาทิตย์สุนทรพิษแล้วก็ซ้ายครับโอ้โห เป็น5-1อาทิตย์บอกสมประสงค์ไปเลยจ้าจ่ายไปทางสมประสงค์สมประสงค์มาสมประสงค์บอกมาแล้วสมประสงค์บอกทันหรือเปล่าสมประสงค์ยังทันสมประสงค์เปิดเข้ามาเลยแล้วก็โค้ง พิษณุโลกได้ประตูที่6จากทางจ่าแซมอภิสิทธิ์ประคองพันธ์แล้วตัวนี้ครับจ่าแซมเช่นกันนะ6-1แล้วตัวนี้ครับโอ้โหเนี่ยเราบอกว่าความไวสมประสงค์นี่มาถึงสุดเส้นเปิดเข้ามาแล้วก็จ่าแซมยืนโขกเต็มๆมาตัวนี้ครับไปดัง6-1